มาสอนนะครับ การอัดเสียงครับ เคยเรียนมาแล้วใช่ไหมอัดเสียง ใครไม่เคยเรียนบ้าง คนเดียว โอ้ อ่าก่อนอื่นนั่งจับคู่ก่อนนั่งเป็นคู่นะครับนั่งเป็นคู่ อ่านั่งเป็นคู่อีกคนหนึ่งไปไหนเนี่ยคนนี้ไม่มีคู่อ่ะมีคู่น้องผู้หญิงคนนู้นไป มีแล้วเหรอ อ่าเดี๋ยวรอเพื่อนก่อนนะอ่า อ่าเช็คชื่อนะครับวันนี้ วิทยา มาครับวิทยา อ่า สำหรับวันนี้นะครับพี่ก็จะมาสอนอัดเสียงนะครับบันทึกเสียงครับ ก็จะใช้โปรแกรมนะครับที่เคยเรียนโปรแกรม Sony SoundFox นะครับใครเคยไม่เคยใช้ครับ อ่าเคยใช้ทุกคนนะจับคู่ครับจับคู่แล้วทีนี้พี่จะให้ทำในประเทศไหนครับที่ต้องไปอัดเสียงนะครับ เปิดเลยครับเปิดเลยจำได้แล้วก็เปิดเลยนะครับ มีคู่ไหนไม่ได้ได้อะไรได้ไทยเหรอ โอเคครับ แล้วทีนี้นะครับก็ เราจะให้น้องครับเปิดเข้าไปนะครับที่ไดดีนะครับจะเห็นไฟล์ชื่อว่าอาเซียนนะครับอาเซียนศูนย์หนึ่งโฟลเดอร์ชื่ออาเซียนศูนย์หนึ่ง น้องคนเดียวใช่ไหม คู่ไปไหน อ่านะครับ เปิดไปที่ไดดีนะครับ จะมีชื่อนะครับเป็นชื่อประเทศนะครับแล้วก็พื้นที่นะครับว่ามีขนาดเท่าไหร่ มีเมืองหลวงประชากรแล้วก็ชุดประจำชาตินะครับจะมีอยู่ทั้งหมดสี่หัวข้อห้าห้าหัวข้อนะครับ อ่าทีนี้นะครับพอเราได้หัวข้อครับเดี๋ยวพี่จะให้อัดเสียงนะครับโดยใช้โปรแกรม Sony SoundFox ตัวนี้นะครับอ่าทุกคนเข้าไปที่โปรแกรมเลยนะครับ อ่าเปิดโปรแกรมเลยนะครับ Sony SoundFox นะครับ ข้างในยังไม่ได้เปิดบ้างครับ เจอไหมเจอไหม อ่า เปิดครบทุกเครื่องแล้วนะครับ เครื่องในยังไม่ได้เปิดบ้าง เอ หนึ่ง อ่า ตัวนี้ใช่ครับ Soundbox อ่า ทีนี้เปิดแล้ว เคยใช้กันทุกคนใช่ไหมครับ โปรแกรมนี้ ใครไม่เคยใช้บ้าง มีใครไม่เคยใช้บ้างครับ อ่า วิธีการใช้ก็ง่าย ๆนะครับ ก็คือ เปิดโปรแกรมขึ้นมานะครับ ก็จะเห็นไฟล์เปล่าอย่างนี้นะครับ เห็นปุ่มสีแดงๆตรงนี้ไหมครับ อ่า กดตรงนี้นะเพื่อบันทึกนะครับ ใช่ อ่า กดมาแล้วนะครับ มันก็จะขึ้นหน้าต่างอย่างนี้นะครับ แล้วตอนจะอัดนะครับ เราจะพูด เราให้มากดตรงปุ่มแดงๆอีกทีหนึ่งนะครับ เราก็เปิดไมค์ของเรานะครับ อ่า เปิดไมค์แล้วก็พูด test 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 อย่างเงี้ย อ่า แล้วก็กดปุ่มสีเหลืองเพื่อหยุดนะครับ แล้วก็กดไป ทีนี้เราก็ลองเล่นไฟล์ที่เราอัดเมื่อสักครู่นี้ อ่า มันก็จะมีเสียงของเรานะครับ อ่า แล้วทีนี้เดี๋ยวครูจะให้ทุกคนนะครับ อัด อัดตามหัวข้อที่ครูให้ไปนะครับ ห้าหัวข้อนั้นนะครับ อัดเป็นไฟล์เดียวเลยนะครับ ให้พูดไปให้หมดในไฟล์เดียวนะครับ เดี๋ยวครูจะให้เวลาห้านาทีนะครับ อ่า เริ่มเลยนะครับ เดี๋ยวห้านาทีเดี๋ยวครูเดี๋ยวครูจะเดินลงไปดูนะครับ ตอนการแทรกไฟล์เสียงนะครับ ขั้นตอนการแทรกไฟล์เสียงนะครับให้ไปที่ Audio นะครับ อ่า ไปที่ Audio ใช่ ทีนี้จะเห็นรูปโฟลเดอร์เปิดไว้นะครับ เห็นไหมครับ ปุ่มที่ครูคลิกไว้ อ่า คลิกขึ้นมาครับ ก็จะมีหน้าต่างเด้งขึ้นมานะครับ ให้เราเลือกไปที่โฟลเดอร์ อาเซียน ศูนย์หนึ่ง นะครับ ที่เราเคยเปิดเอาไฟล์ข้อมูลประเทศนะครับ อ่า ไปที่ ไปที่โฟลเดอร์นั้นเลยนะครับ อ่า อาเซียน ศูนย์หนึ่ง ใช่ไหม อ่า แล้วทีนี้จะเห็นชื่อไฟล์นะครับ อาเซียนร่วมใจนะครับ เป็น .เอ็ม พี สาม นะครับ ทีนี้เราก็กด Open อ่า กด Open ลงมานะครับ อ่า ไฟล์ก็จะมาอยู่ตรงนี้นะครับ เป็นรูปลำโพงสีดำนะครับ แล้วทีนี้เราจะเอาไฟล์ลงมาใส่ในวิดีโอของเราครับ คือ คลิกค้างครับ แล้วก็ลากลงมาไว้ช่องสุดท้ายนี้นะครับ อ่า จะเป็นอย่างนี้ อ่า ลองลากลงมาดูนะครับ อ่า ใครยังไม่ได้ อ่า ทีนี้พอลากขึ้นมาแล้วนะครับ อันนี้จะเป็นเสียงดนตรีครับ ทีนี้เราจะเอาเสียงพูดของเรานะครับ มาใส่ในวิดีโอนะครับ ก็ทำเหมือนเดิมนะครับ เปิดไปที่ที่อยู่ที่ไฟล์ของเราเก็บไว้นะครับ อ่า แล้วเราไปเลือกไฟล์ของเรามา อ่ะ แล้วแต่แต่ละคนอาจจะเก็บไว้ตรงไหนนะครับ ตรงนี้ไปที่ อ่า เปิดไฟล์ตรงนี้เหมือนเดิมนะ ลากไว้ข้างล่างสุดนะครับ ทีนี้เราจะเปิดไฟล์ของตัวเองขึ้นมานะครับ เราก็ไปที่แฟ้มตัวนี้นะครับ อ่า เปิดมา แล้วก็ไปหาไฟล์ของเรามานะครับ ที่เราบันทึกไว้เมื่อกี้ อ่าทีนี้เสร็จแล้วถ้าเราเลือกไฟล์แล้วมันจะก็จะขึ้นตรงนี้เหมือนเดิมนะครับขึ้นมานะครับทีนี้จะเห็นเส้นสีแดงใช่ไหมเห็นไหมมีใครเห็นเส้นสีแดงบ้าง อ่าทีนี้ เราเอาเมาส์ไปคลิกนะครับให้ให้มันเป็นหัวลูกศรสีดำเล็กๆเงี้ยหัวลูกศรขึ้นชี้ขึ้นฟ้า อ่า แล้วคลิกหนึ่งครั้งนะครับมันจะเป็นจุดเป็นจุด mark บอกว่าตำแหน่งนั้นเราจะทำอะไรมันนะครับตำแหน่งนี้เราจะให้เสียงมันเป็นเสียงปกตินะครับต่อตีดังขึ้นนะครับเราก็มาทำเหมือนเดิมนะครับคือเรามาคลิกที่จุดสีแดงเออเส้นสีแดงครับคลิกไว้ครั้งหนึ่ง ก็จะมีโผล่ขึ้นมาครับ แล้วก็ลากอันนี้ให้มันต่ำลงเหมือนระดับที่เราทำไปทีแรกคือเสียงเบานะครับทีนี้เราจะทำให้มันเสียงดังขึ้นนะครับเราก็คลิก มาตรงนี้แล้วก็ดึงเสียงขึ้นไปข้างบน นะครับ อ่าแล้วทีนี้เราจะลองเล่นดูครับเราไปคลิกที่โปรเจกต์นะครับ อ่า แล้วก็กดฟังดู เสียงมันจะไม่มีครับก็จะเป็นเสียงคำพูด แล้วก็จะเป็นเสียงดนตรีดังขึ้นมา พอเข้าใจไหมครับ อ่ามีใครไม่เข้าใจบ้างครับ จะถามอะไรหรือเปล่า